สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ และแมตช์สุดท้ายในการแข่งขันร้องเพลงของน้องต้นข้าว บนเวทีประกวดดวลเพลงชิงทุนก็จบลงแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่เส้นทางในการเป็นศิลปินของน้องต้นข้าวยังไม่จบนะคะ เพราะว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่บนเส้นทางการเป็นศิลปินเต็มตัวของน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ราชินีลูกทุ่งน้อยที่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะคุณผู้ชม จากในรายการดวลเพลงชิงทุน EP ล่าสุดนะคะ ที่น้องได้หยุดการเป็นแชมป์อยู่ที่ 68 สมัย และก็เป็นการสิ้นสุดการแข่งขันนักร้องในสายประกวดของน้องด้วยนะคะ เราจะไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นกันนะคะ โดยแมตช์นั้นนะคะ น้องต้นข้าวได้นำเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงมาร้องนะคะ มีชื่อเพลงว่าหนูไม่รู้ และในขณะที่น้องร้องเพลงอยู่นั้นนะคะ น้องต้นข้าวก็เกิดอาการร้องเพลงผิดท่อน และก็ลืมเนื้อด้วยนะคะทำเอาท่านคณะกรรมการถึงกับมองหน้ากันเลยทีเดียว แต่น้องต้นข้าวก็สู้ร้องเพลงต่อไปจนจบนะคะ ด้วยหัวใจของนักร้องที่เป็นศิลปินในตัว น้องก็เก็บอาการเอาไว้นะคะ แล้วก็ร้องเพลงต่อจนจบเพลงเลยนะคะ แต่แอดนะคะก็สังเกตเห็นอาการของน้องต้นข้าวแล้ว ตั้งแต่เริ่มร้องเพลงนะคะ เหมือนน้องจะมีอาการกังวลอะไรสักอย่าง เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นเพลงเร็ว น้องต้นข้าวนะคะ ก็จะเต้นด้วยท่าทางที่น่ารักสดใสนะคะ พร้อมกับเต้นท่าซักผ้า และก็ยังมีท่าขี่จักรยานด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่เพลงนี้นะคะแอดดูน้องแล้ว ดูเหมือนว่าน้องจะมีอาการกังวล ไม่มั่นใจยังไงยังงั้นเลยนะคะ และต่อมาพอน้องต้นข้าวร้องเพลงผิดท่อนนะคะ เราจะสังเกตเห็นท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่าน เกิดอาการเสียดายอย่างมาก โดยเฉพาะครูสลานะคะ ถึงกับเอามือกุมหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมทำให้เรารู้เลยว่าท่านเสียดายน้องต้นข้าวมากๆนะคะ และเรานะคะก็จะไปฟังเหตุผลในการเสียแชมป์ของน้องต้นข้าวกันนะคะ เริ่มจากพี่ไทยธนาวุฒิกันก่อนเลยนะคะ นึกว่าเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงมาแล้ว นึกว่าหนูจะเอาอยู่ จริงๆก็เอาอยู่นะ แต่วันนี้มีสติอะไรมันหายไป จริงๆแล้วกรุ๊ปมาดีเลย ดีอะไรหมดเลย เพียงแต่ว่ามีสติที่เราหลุด มันเลยให้จำเนื้อสับสน หรือยังไงไม่รู้ ท่อนผิด วันนี้สาหัสเหมือนกันนะลูก เดี๋ยวรอดูคำตัดสินครับขอบคุณครับ และต่อมานะคะ พี่ชมพู่นะคะ ก็ได้คอมเมนต์ดังนี้นะคะว่า เพลงหนูไม่รู้เป็นอีกเพลงที่พี่ชมพู่ชอบมาก และก็ยังชอบสเต็ปการเต้นตามกรุ๊ปของต้นข้าวอีกด้วย น้องเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาหยิบเพลงเร็วมาร้อง เหมือนดูแม่ผึ้งพุ่มพวงเล่นคอนเสิร์ตเลยค่ะ จังหวะหนูโยกคอ ทุกจังหวะมีการกล้าดึงไม่ออก แล้วก็ฟึบเข้ามาโดยธรรมชาติ อะไรอย่างนี้ดีมากยังคงเสน่ห์ของต้นข้าวอยู่ แต่ด้วยความที่ 68 สมัยแล้ว 68 เพลงแล้ว เนื้อเพลงมันสับสนในหัวเต็มไปหมดเลย เชื่อได้ว่าเพลงนี้มันวนแบบเยอะมากด้วย ก็มีหลุดไปนิดนึง แต่พี่ก็ยังชอบเสน่ห์ของต้นข้าวแหละ มันทำให้พี่มองข้ามไปเล็กน้อย แต่ก็ยังดูมีเสน่ห์โดยรวมของน้องต้นข้าวอยู่ แต่ก็อันตรายเหมือนกันนะ วันนี้เดี๋ยวรอลุ้นคะแนนกันนะคะ และต่อมานะคะเป็นคอมเมนต์จากครูสลานะคะ ได้คอมเมนต์ดังนี้นะคะว่าเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์กับต้นข้าวนี้ดูเหมือนว่าเชื่อมือตลอดเลย รวมถึงครั้งนี้ด้วย ยิ่งร้องยิ่งรู้ว่าหนูแตกฉานมากกับการร้องวิชาพุ่มพวงดวงจันทร์ รู้ว่าจะเล่นยังไง วางน้ำหนักยังไง แม้แต่จริตเรื่องอารมณ์ก็เล่าได้ละเอียด โดยเฉพาะกับเพลงนี้มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าต้นข้าวทำเป็นจริงๆ กับแนวทางเพลงแบบแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ อันนี้ชื่นชมจริงๆนะลูก แล้วก็ชอบสปิริต วันนี้ร้องมันมีปัญหาอย่างที่ทุกคนเห็น มันชัดมากว่าเรามีเหม่อนะลูก แต่ว่าครูชอบหัวใจศิลปินนะ การไปต่อ การไม่หยุด การสลัดให้มันหลุด และก็ทำสิ่งที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด อันนี้คือสัญชาตญาณที่นักร้องต้องมี แล้วหนูก็ได้ทำมันวันนี้ ครูอยากให้หนูภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำวันนี้นะลูก มันประกาศยี่ห้อว่าคนชื่อต้นข้าวเป็นนักร้องได้แล้วครับ เก่งมากครับ และคะแนนในแมตช์นั้นนะคะ น้องต้นข้าวได้ไป1-2 คะแนนนะคะทำให้น้องต้นข้าวเสียแชมป์และน้องก็หยุดอยู่ที่แชมป์68 สมัยเท่านั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะน้องต้นข้าวถึงแม้ว่าจะเสียแชมป์ไป แต่เส้นทางการเป็นนักร้องของน้องต้นข้าวก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะหรือเรียกได้ว่านี่เป็นเส้นทางการเริ่มต้นการเป็นศิลปินนักร้องมืออาชีพของน้องต้นข้าวก็เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม และเรานะคะก็จะมาฟังเหตุผลในการเสียแชมป์ของน้อง โดยที่ครูสลานะคะได้เหตุผลดังนี้นะคะว่าจริงๆเหตุการณ์ที่แชมป์ร้องแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเนื้อเพลงมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งและก็มีบ่อยครั้งที่ยังไปต่อได้อยู่แต่มันขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ว่าณขณะนั้นคู่ต่อสู้มีความห่างชั้นกับเราแค่ไหนแต่กับวันนี้มันไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าฟุกแม้จะไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีพอถ้าคะแนนเต็มร้อยเหมือนฟุกขึงไว้อยู่ที่ 75-80 คะแนนแต่พอต้นข้าวสะดุดนะลูกมันเลยทำให้มีอาการวนหลายรอบมันก็เลยมีความชัดเจนตรงนั้นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันอาจจะได้อยู่ที่ 70% มันก็เลยมีความชัดเจนตรงนั้นส่วนที่มันหายไปนะ มันเยอะอยู่พอสมควร ก็เป็นเหตุผลให้ต้องเพลียงพล้ำในวันนี้ แต่ครูก็หวังว่าต้นข้าวจะมีพลังนะลูก แน่นอนว่าเราไม่อยากให้เกิดแบบนี้ และก็ทุกคนที่เป็นแรงใจต้นข้าวก็เอาใจช่วยอยู่ แต่เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริง และก็เคารพต่อความฝันของคู่ต่อสู้ของเราด้วย ซึ่งต่างคนก็ต่างมาสู้เพื่อฝัน และครูเองคณะกรรมการเองก็เสียดาย แต่ก็ต้องตัดสินตามเนื้อผ้าที่มันเป็น เอาแรงใจที่มีสู้ต่อนะลูก หนูเป็นคนที่พิเศษมาก เสียงเพราะร้องเพลงมันอยู่ในขั้นเป็นนักร้องได้แล้ว สิ่งเดียวที่หนูจะต้องดูแลก็คือ ดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจ รักษาความพอดีแบบต้นข้าวตั้งแต่เข้าแข่งจนถึงแชมป์ 68 สมัยเอาไว้ให้ดี และครูหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันครับ ชื่นชมครับ และต่อมาน้องต้นข้าวก็ได้พูดความรู้สึกของน้องในครั้งนี้ด้วยนะคะว่า หนูรู้สึกว่าการที่ได้มารายการนี้หนูรู้สึกดีใจค่ะ และก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้มาเจอท่านคณะกรรมการ เจอพี่ๆทีมงาน และก็ได้มีคนรู้จักมากขึ้น และก็ได้มีพ่อๆแม่ๆ FC ที่รักหนูทุกคนค่ะ และก็ถึงวันนี้หนูจะไม่ได้เป็นแชมป์ต่อ แต่หนูก็ยังคงมอบเสียงเพลง ยังพร้อมที่จะร้องเพลงให้พ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆคนได้ฟังค่ะ และก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณครับ และในตอนท้ายของน้องนะคะ น้องยังพูดอีกด้วยว่า หนูจะยังไปเปิดหมวกที่เมืองกาญจน์อยู่ค่ะ ในเวลาว่างไปพบเจอกันได้นะคะ และกับแชมป์ 68 สมัยน้องต้นข้าวสุปรียา จากบทเพลงที่น้องนำมาแลกความฝันที่อยากจะซื้อบ้านหลังแรกให้กับครอบครัวของน้อง ครอบครัวน้อยๆที่มีน้องต้นข้าวและก็คุณย่าสองคน และกับความฝันที่จะหาเงินทุนการศึกษา เพื่อส่งตัวเองเรียนจนจบมหาวิทยาลัยให้สำเร็จ แล้วน้องต้นข้าวก็ทำมันสำเร็จแล้ว กับเงินทุนที่น้องจะได้กลับบ้านไป จากเงินชัยโยเป็นจำนวนเงินถึง 1,330,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม และต่อมานะคะ พอน้องต้นข้าวเสียแชมป์ 68 สมัยในรายการแล้วนะคะ น้องต้นข้าวก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ด้วยนะคะว่าวันนี้หนูต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่และแฟนเพลงของหนูทุกคนนะคะ หนูพลาดเองจริงๆ หนูต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รักหนู เอ็นดูหนูนะคะ หนูสัญญาว่าต่อจากนี้ไป หนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน และก็จะร้องเพลงมอบความสุขให้กับแฟนเพลงของหนูตลอดไปนะคะ หนูขอขอบพระคุณรายการดวลเพลงชิงทุนที่มอบโอกาสเด็กบ้านนอกคนนี้ และที่ต้องขอบคุณที่สุดคือแฟนเพลงของหนู ที่รักและเอ็นดูหนู #รักทุกคนนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นโพสต์ใน Facebook ของคุณหนิงหนิงคำพนางนะคะ ได้โพสต์ดังนี้นะคะว่าแมตช์สุดท้ายของน้องต้นข้าวบนเวทีการประกวด เพราะน้องพร้อมมากกับการเป็นศิลปิน ขอให้น้องโชคดีบนเส้นทางสายนี้นะคะ และยินดีกับน้องฟลุกแชมป์ใหม่ด้วยนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นโพสต์จากครูนิวนะคะ โดยมีใจความดังนี้นะคะว่า ครูภูมิใจในตัวหนูมาก เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ตั้งใจซ้อมนะลูก #เส้นทางนี้กำลังจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ นับจากนาทีนี้เป็นต้นไป และต่อมาก็เป็นโพสต์จากพี่แขกนะคะ จากเพจนี้นะคะสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณแค่เปลี่ยนทางเดินจากนักร้องประกวด ไปเป็นนักร้องอาชีพ และจากนั้นนะคะก็ได้มีคิวงานของน้องต้นข้าวถึง 5 คิวงานเลยนะคะ และแอดก็ขอส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะคะ น้องไม่ได้เสียแชมป์ไปไหน แค่น้องเปลี่ยนจากสถานะนักร้องสายประกวด มาเป็นศิลปินนักร้องมืออาชีพก็เท่านั้นเองนะคะ และแอดก็สัญญาว่าแอดจะมาอัปเดตข่าวของน้องต้นข้าวบ่อยๆนะคะ ทุกครั้งในชีวิตของน้องที่มีการเจริญเติบโตขึ้น แอดสัญญาว่าจะมาอัปเดตการทำงานของน้อง รวมทั้งการซื้อบ้านหลังแรกของน้องต้นข้าวให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ